สวัสดีค่ะช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยววันนี้มาตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าคุณอดัมกันค่ะ ดูคลิปเต็มได้จากช่อง The Country Collector ค่ะ เขาจะพาเราไปเที่ยวเทศกาลโคมลอยยี่เป็งที่เชียงใหม่ค่ะ เรามาชมและไปเที่ยวกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีครับผมนักสะสมประเทศเป็นชื่อช่องของเขาค่ะ คุณอดัมบอกว่าเทศกาลนี้เขารอคอยมานานกว่า 20 ปี เพื่อจะได้เจอกับสิ่งมหัศจรรย์ความสวยงามของวัฒนธรรมล้านนาของไทย เขาแนะนำว่าให้มาล่วงหน้า 3 วันเพื่อจะได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศรื่นเริง และมีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆ กับคนท้องถิ่นเช่นการทำโคมไฟการประดิษฐ์กระทง ยามค่ำคืนที่เชียงใหม่จะมีชีวิตชีวาด้วยแสงสีเสียงเทียนหลายพันแท่งจุดประกายวางอยู่ตามกำแพงเมืองเก่าทำให้เกิดความรู้สึกมหัศจรรย์ คุณอดัมคงหลงมนต์เสน่ห์ของที่นี่แล้วล่ะค่ะ นอกจากนั้นยังมีขบวนพาเหรดที่มีผู้หญิงหลายร้อยคนแต่งกายแบบพื้นเมืองดั้งเดิมถือเทียนร่ายรำอย่างงดงาม มีพิธีทางพุทธศาสนาการเล่นดนตรีและการแสดงทางวัฒนธรรมที่จะทำให้คุณแทบลืมหายใจคุณอดัมกล่าวไว้ และเขาก็ไม่พลาดที่ทำเทียนขึ้นเองด้วยความตั้งใจ เป็นการทำบุญและจะทำให้โชคดีมีความเจริญรุ่งเรือง และเป็นแสงสว่างมาสู่ชีวิตเราในปีต่อๆไปค่ะ คุณอดัมบอกว่าต้องไม่พลาดที่จะต้องมาที่ริมคลองริมแม่น้ำเพื่อมาลอยกระทงมีผู้คนมากมายกำลังลอยกระทงเป็นการขอขมาเจ้าแม่ค่ะ และปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปลอยไปกับสายน้ำเป็นการปล่อยวางอดีตและเริ่มต้นใหม่ด้วยความหวังและความฝันใหม่ๆในอนาคต คุณอดัมบอกว่ามันเป็นประเพณีที่งดงามและเชื่อมโยงกันได้เป็นอย่างดีค่ะ อาหารอร่อยผู้คนเป็นมิตรนี่แหละเมืองไทย ที่นี่คือย่านเมืองเก่าจัดงานเทศกาลโคมไฟและลอยกระทง ผู้ที่มาร่วมงานเข้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และค่าใช้จ่ายในงานก็ไม่แพงเลย ส่วนงานปล่อยโคมจะจัดขึ้นนอกเมืองในพื้นที่ที่กำหนดและมีราคาค่อนข้างแพงค่ะ เพราะเป็นเทศกาลที่ผู้คนให้ความนิยมมากต้องวางแผนการจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆคุณอดัมได้จองแบบ VIP ในราคาประมาณ 15,000 บาท ซึ่งรวมค่าเดินทางอาหารและที่พักพร้อมที่นั่งด้านหน้าที่สามารถมองเห็นความสวยงามได้มากที่สุดค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเขา เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ และจะถ่ายทอดในงานเทศกาลนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันว่ามันจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่าค่ะ แล้วคุณอดัมก็ไปหมู่บ้านสันป่าตองด้วยมอเตอร์ไซค์เพื่อไปร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลอันมหัศจรรย์ เขาใช้เวลาในการเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงค่ะก็มาถึงหมู่บ้านสันป่าตอง ที่นี่มีพิธีทางศาสนาพุทธ คุณอดัมสนใจมากกับพิธีกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมของไทย เขาซาบซึ้งมากและถ่ายทอดออกมาทางน้ำตาเขาไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้จนต้องหลบออกมาโอ้ มันเกินจะบรรยาย เขาบอกว่ามันยากมากที่จะพูดออกมาเมื่อยืนอยู่ที่นั่น ในขณะที่พระสงฆ์สวดมนต์เจริญภาวนา คำอธิษฐานเหล่านี้ดังก้องกังวานไปทั่วสถานที่โบราณแห่งนี้ ที่สวยงามมากทำให้เขารู้สึกมีพลังมาก และเขาไม่รู้จะอธิบายอะไรได้เลย เขาบอกว่าเขาดีใจมากที่ตัดสินใจมาที่นี่เพื่อสัมผัสประสบการณ์ท้องถิ่นนี้ค่ะ เขามีความสุขมาก มันเกินคำที่จะบรรยายออกมา มันคือความตื้นตันใจค่ะ แล้วคุณอดัมก็สะอื้นให้อีกครั้งทำเราคนดูอดน้ำตาคลอด้วยไม่ได้ค่ะ มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากรอยยิ้มที่พวกเขาแบ่งปันมันเป็นรอยยิ้มที่มาจากใจ ความงดงามของจิตใจคนมันซาบซึ้งในใจเขาทำให้เขารู้สึกดีมีความสุขพวกเขาทำให้คุณอดัมเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ เขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณที่คุณมากับฉันฉันรอคอยมา 20 ปี เพื่อทำสิ่งนี้และประสบการณ์ในท้องถิ่นนี้ เขาบอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมประเทศไทยถึงมีความพิเศษมากพวกเขาภูมิใจในวัฒนธรรมของพวกเขามาก และพวกเขาก็ควรจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เป็นสิ่งที่ฉันจะไม่มีวันลืม แล้วคุณอดัมก็กลับไปนั่งฟังพระสวดมนต์อีกครั้งค่ะ แล้วมาเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ในค่ำคืนนี้กันค่ะ ในงานนี้ไม่มีเก็บเงินค่าเข้างานทุกคนสามารถเข้าร่วมงานฟรี อาจมีเสียค่าใช้จ่ายบ้างเล็กน้อยกับการซื้อโคม และกระทงรวมทั้งอาหารที่แสนอร่อยค่ะ ภายในงานจัดได้สวยงามแสงสีเสียงและดนตรี การจุดเทียนเล่นไฟช่างงดงามเหลือเกินค่ะ เป็นประเพณีที่ไม่อาจหาพบเจอได้จากที่ไหนนอกจากเมืองไทยค่ะ ที่สืบสานวัฒนธรรมอันเก่าแก่นี้มายาวนานทำให้ทั่วโลกต่างหลงไหล และอยากมาสัมผัสในวัฒนธรรมไทย เหมือนกับหนุ่มชาวอเมริกันอย่างคุณอดัมค่ะ ภายในงานมีการเล่นปล่อยโคมลอยลอดห่วงคุณอดัมร่วมลุ้นกับกลุ่มคนไทยอย่างสนุกสนาน เป็นความเชื่อว่าถ้าใครทำให้โคมไฟลอยลอดห่วงได้คนนั้นก็จะโชคดีค่ะ ทุกคนต่างลุ้นไปกับโคมไฟ และแล้วพวกเขาก็ทำได้เสียงเฮร้องลั่นกันสนั่นทั้งเต้นรำด้วยความดีใจทำให้บรรยากาศคลึกครื้นรื่นเริงตามฉบับคนไทยค่ะ คุณอดัมบอกว่านี่แหละที่ทำให้ผมรักคนไทยคนไทยมีนิสัยร่าเริงและรักความสนุก คุณอดัมมีความตั้งใจจะปล่อยโคมไฟลอดห่วงให้ได้เรามาช่วยลุ้นให้กับเขากันเลยค่ะ ทุกสายตาจ้องไปที่โคมไฟและแล้วโคมไฟก็ใกล้เข้าห่วง อีกนิดเดียวแต่มันก็พลาดไป ทุกคนต่างพากันให้กำลังใจแก่คุณอดัม เขาบอกว่าเขามีความสุขมาก เป็นค่ำคืนที่สวยงามและผู้คนที่จิตใจดี คุณอดัมเที่ยวงานจนดึกจึงกลับที่พักเพื่อเตรียมตัวเที่ยวงานลอยโคมยี่เป็งในวันถัดไปค่ะ สวัสดีครับตอนนี้เวลาบ่าย 2:30 รถจะมารับเวลาบ่าย 3 โมงครับ แล้วคุณอดัมก็มาถึงงานลอยโคมยี่เป็งดูเขาตื่นแต่ตื่นใจมากเลยค่ะ มีผู้คนมากมายส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติค่ะ โอ้ Amazing Thailand ที่นี่มีภูเขาล้อมรอบ เขาเห็นโคมไฟหลากสีเขารู้สึกตื่นเต้นถึงความสวยงามของมันค่ะ การโชว์การแสดงการละเล่นแบบพื้นเมือง การร่ายรำอันงดงามการเล่นดนตรีของชนเผ่ามันช่างแปลกตาและสวยงาม ผู้คนแต่งกายแบบดั้งเดิมของชาวเขาดูสวยงามและน่ารักมากค่ะ มีการแสดงมากมาย มีการเดินด้วยไม้ต่อขาหรือเรียกว่าไม้ถกเถกค่ะ การฟันดาบอันแข็งแกร่ง ด้วยลีลาอันสวยงาม การประดับประดาซุ้มโคมไฟได้มีสีสันสวยสดงดงาม การละเล่นนี้เรียกว่ารำกระทบไม้ค่ะ คุณอดัมบอกว่าที่นี่ดีมากได้รวบรวมทุกอย่างมาอยู่ที่เดียวกัน มีทั้งความสนุกความสวยงาม และความเพลิดเพลินเปรียบเหมือนกับดิสนีย์แลนด์ของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ คุณอดัมร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนาน เขาฟ้อนรำได้น่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนในงานร่วมกันจุดเทียนทำให้ที่นี่ส่องแสงสว่างไสวช่างงดงามจริงๆค่ะ งานฝีมือก็มีให้ชมการทอผ้า การนวดตอกเส้น การปั้นหม้อโดยใช้ฝีมือและทักษะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาสืบทอดกันมาค่ะ คุณอดัมได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี มีการผูกข้อไม้ข้อมือและให้พรแก่คุณอดัมเป็นอะไรที่ดูแล้วอบอุ่นใจเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ได้มาเลือกกระทงเพื่อจะเอาไปลอยที่แม่น้ำ กระทงสวยงามและน่ารักมากค่ะ แล้วคุณอดัมได้ปล่อยกระทงลอยไปกับสายน้ำ ทุกอย่างที่นี่ช่างสวยงาม เขาเริ่มรู้สึกหิวจึงเดินไปโซนอาหารมีอาหารหลากหลายมากมายเลยค่ะ ระหว่างทางเดินมีคนแต่งกายด้วยชุดไทยสวยงามคอยต้อนรับเขาอยู่ค่ะ มันเป็นบุฟเฟ่อาหารไทยสามารถกินได้ทุกอย่างที่ต้องการ อาหารที่คุณอดัมตักมามีข้าวซอยบะหมี่มะพร้าวลาบหมู และขนมเบื้องค่ะ สีสันหน้าตาของอาหารน่าทานมากค่ะ อาหารที่ตามมาคือไก่ย่างส้มตำและเต้าหู้ค่ะ คุณอดัมบอกว่ามันน่ากินมากแล้วเขาจะกินทุกอย่างหมดไหม แล้วเขาก็ยกนิ้วให้ว่ามันอร่อยมากเลย ถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยมา 20 ปีแล้วครับ เวลามหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับ คุณอดัมบอกว่าเขารอคอยที่จะทำเช่นนี้ และเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่พวกคุณมาที่นี่กับเขาเพื่อสัมผัสสิ่งพิเศษร่วมกัน ขอบคุณครับ คุณอดัมบอกถึงความรู้สึกว่าบอกตามตรงว่า เป็นหนึ่งในสิ่งสวยงามที่สุดที่เขาเคยเห็นมาค่ะ โอ้นี่คือความสวยงามที่มหัศจรรย์มากเลยค่ะเหมือนอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายเลยค่ะ ขอบคุณคุณอดัมมากนะคะที่พาพวกเรามาได้ชมสิ่งที่สวยงามและน่าทึ่งมากค่ะขอบคุณจริงๆ คุณอดัมบอกว่าสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยพิเศษมากนั่นคือหัวใจของประเทศไทยนั่นคือคนไทยนั่นเองค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์จากช่องของเขากันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกบอกว่าฉันนั้นน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัวฉันรู้ว่าคุณมีความสุขมากดูที่ดวงตาของคุณแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้าของคุณขอให้คุณหลับฝันดีมีความสงบในใจของคุณ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณทำวิดีโอได้สุดยอดมากขอบคุณที่รักเมืองไทย คอมเมนต์นี้บอกว่าขอบคุณมากสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์พิเศษนี้ กับเรารู้สึกประทับใจที่ได้เห็นคนไทยมีความเชื่อมโยงกันผ่านทางศาสนาและจิตวิญญาณ ดนตรีวิธีทำอาหารประเพณีโคมไฟน่าประทับใจมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่างานเฉลิมฉลองแบบไทยนี้น่าทึ่งมากพวกเขาทุ่มเทให้กับขบวนพาเหรดและการเฉลิมฉลองเป็นอย่างมากคึกคักมากพิธีสวยงามสุดใจเครื่องแต่งกายอาหารวัฒนธรรมกินอย่างราชาดีใจมาก ที่คุณจะได้สัมผัสมันทั้งหมดนี้มันดินแดนมหัศจรรย์จริงๆ คุ้มค่ากับการรอคอยถึง 20 ปีว้าวงดงามให้มีแสงสว่าง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าฉันติดตามคุณมาหลายปีแล้ว และนี่คือวิดีโอโปรดของฉัน ฉันไม่สามารถอธิบายได้ว่า ถ้าฉันรู้สึกอย่างไรที่ได้ดูสิ่งนี้ ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่า การอยู่ที่นั่นจริง ๆ รู้สึกอย่างไรขอบคุณอดัมที่ให้เราเข้าไปน่าทึ่งมาก คอมเมนต์นี้บอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าทึ่งและน่าหลงใหลจริง ๆ มันซับซ้อนมีความหมายงดงามโรแมนติกศักดิ์สิทธิ์และอื่นๆ มากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณอดัมฉันน้ำตาไหลเมื่อปล่อยโคมทั้งหมดมันสวยงามมากขอบคุณที่พาเราไปด้วย คอมเมนต์นี้บอกว่าเหมือนมองเข้าไปข้างในหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก คอมเมนต์นี้ก็บอกว่ามันสวยงามมากจนดูเหมือนของปลอมว้าวอดัมมหัศจรรย์มาก คอมเมนต์นี้บอกว่าอดัมคุณมันบ้าไปแล้ว คุณครองใจคนไทยคุณทำได้ดีมาก แล้วคุณอดัมได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าขอบคุณมาก นั่นเป็นคำชมที่น่าทึ่งมากขอบคุณมากฉันรักประเทศไทยมาก และฉันหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นมาเป็นบ้านของฉันสักวันหนึ่ง พวกเราคนไทยยินดีต้อนรับคุณอดัมค่ะ คอมเมนต์นี้บอกว่าถ่ายทำและตัดต่ออย่างมืออาชีพภาพและวิดีโอสวยงามขอบคุณครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าดูน่าทึ่งมากอยากไปที่นั่นและเห็นด้วยตาของตัวเอง คอมเมนต์นี้บอกว่าว้าวอาจเป็นวิดีโอที่สวยงามที่สุดคุณจับทุกอย่างได้ดีมาก ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้มาเยือนประเทศไทย คอมเมนต์นี้บอกว่าอดัมคุณจริงใจมากในวิดีโอของคุณ และให้ข้อมูลดีมาก โปรดติดตามวิดีโอต่อไปเรารักพวกเขาทั้งหมด คอมเมนต์ก็บอกว่าฉันมีความสุขมาก หลังจากดูวิดีโอของคุณมันน่าทึ่งมากฉันชอบมันมาก ทำต่อไปและมีช่วงเวลาที่อัศจรรย์มาก คอมเมนต์นี้บอกว่าหัวใจฉันจะไปกับคุณและสนุกที่เชียงใหม่รักคุณ คอมเมนต์นี้สั้นๆ บอกว่าฉันเรียกสิ่งนั้นว่าดินแดนมหัศจรรย์เหมือนกัน คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าคุณรวบรวมการเฉลิมฉลองทั้งในระดับท้องถิ่น และระดับ VIP เข้าด้วยกันฉันจะทำทั้งสองอย่างที่คุณแนะนำถ้าฉันมีโอกาสเข้าร่วมการปล่อยโคมลอยเข้าไปในรูปน้ำไม้ค้ำน่าดูน่าสนุกฉันอาจจะต้องพยายามทำหลายครั้งโคมลอยและดอกไม้ไฟในตอนท้ายนั้นน่าทึ่งมากขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณในวิดีโอนี้ฉันจะรอ มากขึ้นขอให้มีช่วงเวลาที่ดี นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในคอมเมนต์ของช่องเขานะคะ ขอบคุณค่ะที่ตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวไปด้วยกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องตามติดชีวิตนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ